สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม LOL Wildrift นั่นเองนะครับผมนะอย่าลืมซื้อของมัน <laughs> โอเคนะวันนี้ก็อยู่กับตัว Varus นะครับผมนะหรือว่าอะไรชื่อประมาณนี้แหละนะครับผมถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะโอเค ซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่าถ้ามันได้ฟรีเอาจริงเอ้ย อะไรอะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นโอ้โห ยิงเรียบเอาโดน <laughs> เฮียอะไรเนี่ยเอาโดนเฉยเลย โอ้ดีนะมันเดินเข้ามาหาช่วงเมื่อกี้โอ้โหไม่คิดว่าจะได้ผมตอนแรกผมคิดว่าระยะไม่ถึงด้วยซ้ำนะ โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นตัวธนูนะครับผมนะดูน่าจะรู้ละ โอ้แต่ช็อตแรกอย่างสวยเลย <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำเฮ้ยอะไรพวกเนี้ยหูเยอะ เยอะก็แค่สองตัว ของน้องข้ามเป็น มาไฟ support อะ ตอนแรกผมจะพูดอะไรแล้วผมลืมไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจนเพื่อน ตอนแรกผมจะพูดว่าตัวนี้ถ้ามันได้ฟรีนะครับผมแล้วคือมันจะโหดมากๆตัวหนึ่งเลยนะฮะ เอาจริง ADC หรือ carry ทุกตัวถ้ามันได้ฟรีมันก็โหดหมดทุกตัวเลยนะผมว่า <laughs> แต่ว่าตัวนี้ข้อดีมันแบบมี skill จับนะครับผมนะสำหรับ passive ตัวนี้คือผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะฮะ ไม่รู้เรื่องอ่ะพูดตรงๆอ่ะ ผมเล่นตามที่เข้าใจก็แล้วกันนะผมไม่เคยอ่าน skill ตัวละครเลย ถ้าผมจะใช้ skill ไหนผิด combo skill ไหนผิดผมก็ต้องขออภัยนะผมไม่รู้จริงๆ เอาจริงก็รู้เอาจริงก็ศึกษาได้แต่ผมขี้เกียจฮะเขาเรียกว่าไปศึกษาเองมันจะเข้าใจกว่านะผมว่า มันจะเข้าใจรูปแบบการเล่นเนี่ยเฮ้ย เพื่อนโดดเข้าเลยเจนยิงยัดหน้าโอ้โห skill หนึ่งเป็น skill แรงนะครับผมนะคือ ยิงยัดหน้าเลย แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นธนูเหมือนกันนี่หว่าเพิ่งสังเกต เฮ้ย ยิง ล็อกขาล็อกขา เฮ้ยชิบมันแฟด อุ้ยโอ้โหชิบมัน stun คืน ไม่เป็นไรเพื่อน ถอยก่อนก็ได้ถอยก่อนก็ได้เฮ้ย มึงผลักมันไปทำเอา ยิงเฮ้ยไอ้ชิบมานาหมด ไอ้เหี้ยหนีไม่ทันขอแรกอีกนัดหนึ่งโอ้ไม่ตายโอ้ยชิบมานากูมาหมดเลยตอนนี้เนี่ย โอ้กู เฮ้ยเยซูเอา เรียบร้อย เข้าไปทำไมวะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น ยิง ผมชอบ skill หนึ่งตรงที่มันยิงทะลุเนี่ยแหละครับผมนะฮะคือมันทะลุหมดเลยเฮ้ยเพื่อนเข้าล็อกขายิง สวย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มาไงเนี่ย เรียบร้อยสวยโหเกือบตายผม
Shut down.
ผมยิงป้อมดีกว่าเอาตังค์เพื่อไปตีมังกรเลยขอตังค์หนึ่ง100 ได้ละ100คุ้มกลับก่อน กลัวตายครับผม เอ้ยซับกูหายไปไหนเนี่ยทีมโอ้ซับอยู่เลนกลาง เคลียร์คลิปเรามีหน้าที่เคลียร์คลิป เอ้ยมันเดินลงไปเพื่อน เอ้ยเดินลงไปนี่ยิงเฮ้ย มึงมาไอสัตว์ธนูกูกับธนูมึงใครจะแรงกว่ากันเฮ้ย ยิง ยิงโอ้ยไอ้เหี้ยแฟด เอ้า ไอ้เหี้ยกูยิงตั้งนานมึงคุยทีเดียวไอ้สัตว์เลย เฮ้ยเฮ้ยมังกรยิงไอ้เหี้ยไม่โดนโอ้โห เอาเรียบร้อยโดนอยู่ แฟดนี่ไงกลัวไม่ได้คิวกลัวไม่ได้คิว โอ้โหถ้าผมแบบยิง skill หนึ่งโดนมันจะสวยมากเลยนะแต่มันไม่ถอยไว้เหี้ยนั่นน่ะเลือดมัน low เพื่อนเรียบร้อย บวกได้นะบวกได้นะ ตอนนี้คือผมเกิดแล้วฮะ5 คิว เนี่ยผมต้องล็อกเฮ้ยชิบหายโอ้โห เยอะเยอะ4ตัวดูใน minimap เซตก็อยู่นั่นไงมึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอเราต้องถอยเลยนะครับผมนะฮะตอนช่วงมอไฟอกับยาสุโอะเนี่ย คือ combo แม่งนรกจริง2ตัวนี้อะไรอะไรเอาจับขาเรียบร้อยอุ้ย แล้วไง แล้วไง เฮ้ยมันแฟดออกมันแฟดออกแฟดไปไหน ยิงยิง แล้วก็นี่ไงปิดท้ายด้วยธนู ชาร์จยิง เน้นป้อมครับผมเน้นป้อม เรียบร้อยป้อมแตกอย่างนี้ก็คนต่อโอ้ยเชี่ยมันแฟดอีกอะ ถอยดีครับผมงี้มานาหมดไอ้ที่เป็นตัวที่ใช้มานาเปลืองมากเลยตัวนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออริต้าโดนแทงโดนกำลังไปเพื่อน กำลังไปอันติจับใครไม่รู้ยิง ยิงยิงยิง ฟรี ฟรี หมดตี้ แต่ได้ตัวเดียวคืออะไรวะ มังกรไฟต่อเลย ไม่ต้องรอป่า เออสวย นี่ไงอุ้ยโหดึงมาได้สวยเพื่อน สวย มึงไปไหนอติจับ ยิงอยู่ยิงอยู่เฮ้ยไอ้เหี้ยเยอะจัด โอ้ยเหี้ยขโมยนรก ชิบหายละ ไปละจ้าเฮ้ยเหี้ย เพื่อน โอ้ยถอยดีกว่าโอ้โหเมื่อกี้เจอขโมยนรกไปดีนะผมไม่โดนด้วยแม่งวอลไฟกระโดดแล้วจะสู่อันติฮะ ไอ้เหี้ยคอมโบนี้ อะไรมึงมอไฟ อุ้ยโห ชิบหายละ จับตรงนั้นกูยิงใครก่อนดิเอาเจสัวแล้วก็ละสวย เอาตายหมดแล้ว อะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแม่งทีมตายหมดแล้วเฉยเลย เฮ้ยมาไฟมาถอยครับผม ฝากลูกธนูไปนัดหนึ่ง <laughs> เฮ้ยไปไหนเอ้าเรียบร้อย โอ้โหเจอ skill หนึ่งทะลุเซต อะไรจับขาอุ้ยสวยเพื่อนกระแทก จะไป ไหลอะไร ไปไหน นี่ไงเจอธนู skill หนึ่งไอ้มึงไปไหน quad kill ขอเพื่อน penta สักหน่อยสวยโอ้โห อุ้ยช็อตเมื่อกี้ต้องขอบคุณมอไฟฮะที่กระโดด2ตัวนั้น เพราะ2ตัวนั้นทำ damage ไม่ได้ผมก็เลยต้องทำ damage คนเดียวแล้วผมได้ kill pentakill เลย โอ้ยอย่างเท่ โคตรภูมิใจเลยกู <laughs> โอ้กำลังมันเลยเนี่ยจะจบกันแล้วเหรอยังไม่อยากจบเลย ยิงไปนัดหนึ่งอุ้ยไอ้ที่มันโดดหลบ ยิงยิงสวย15 kill เฮ้ยเพื่อนยังไม่อยากจบกูยังไม่อยากจบเพื่อน เอ้ามันไม่เอ้าไม่ออกมากันนะเอาเฮียยีโดดเข้าเลย เฮ้ยกูยังไม่อยากจบเลย เฮ้ยเชี่ย ออกมาเพื่อนไม่อยากจบโอ้โหเพื่อนมันจบ โอ้กำลังมันเลยอันนี้คือผมเล่นโหมดปกตินะครับผมเนี่ย <laughs> มันดูแบบมันก็เลยดูแบบได้ pentakill มันได้ง่ายหน่อย โอ้โหมันเป็นตัวที่แบบเล่นอย่างมันเลยนะตัวนี้คือถ้ามันเกิดอ่ะเอ้าจริงทุกตัวผมว่า ADC นี่คือในเกม LOL Wildrift คือผมจะไม่ค่อยจับเลยแต่ตัวนี้คือแบบไอ้เหี้ยแม่งมันมือว่ะอะไรประมาณนี้นะหรือว่าผมเล่นเกิดหรือเปล่ามันเลยมันนะฮะ ต้องลองเล่นหลายๆเกมดูอันนี้ โอ้โห15 คิว ผมยังเอาของยังไม่สุดเลยเนี่ย โอ้โห ก็ถือว่าเป็นเกมที่จบไวมากนะ14 นาทีเนี่ย ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับผมนะฮะก็อยากให้ผมเล่นตัวไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกมาได้เลยนะฮะบาย